สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพานั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวตั้นสวยนะคะ เดินทางจากสถานีรถไฟไทเปโดย
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ที สายสีแดงลงที่ อาร์ ยี่สิบแปด ตั้นสวยนะคะวิวข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ
วิว
ที่ไต้หวันถึงแม้จะมีตึกเยอะแต่ว่าก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้เยอะค่ะ มองไปทางไหนก็สดชื่นสบายตาค่ะ
ค่ะ อันแน่แอบคิดละสิทำไมว่ากรุงเทพไม่เป็นแบบนี้
ตอนนี้เราก็มาถึง อาร์ ยี่สิบแปด ตั้นสวยแล้วนะคะพอเดินออกจากสถานีตั้นสวยก็เจอร้านสตาร์บัคก็เลยแวะกินสักหน่อย กินชาเขียวเสร็จเราก็ไปนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งปาหลีกันนะคะ ราคาค่าโดยสารนั่งเรือไปกลับตั้นสวยปาหลี คนหนึ่งก็ แปดสิบ บาท หรือถ้าใครจะนั่งไปขาเดียวก็ สี่สิบ บาทค่ะ หรือใครที่จะไปพักฝั่งปาหลีก็ซื้อตั๋วแค่ขาเดียว สี่สิบ บาทก็พอค่ะ ขากลับค่อยซื้อมาใหม่ บรรยากาศในการนั่งเรือข้ามฟากก็จะประมาณนี้ มองเห็นภูเขา มองเห็นตึก มองเห็นต้นไม้ มองเห็นบ้านอยู่บนภูเขาได้คำเดียวว่าสดชื่น
บอก
พอถึงฝั่งแล้วเราก็จะเห็นเรือจอดเรียงรายกันอยู่แบบนี้เพราะว่าตอนนี้น้ำลง เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นสะพานสีรุ้ง สวยไหมคะทุกคน เสียดายวันนี้แดดแรงไปหน่อย บอกเลยว่าไหม้แดดไต้หวันไหม้จนเกรียมเลย แรงยิ่งกว่าแดดประเทศไทยบ้านเราอีก อันนี้ก็เป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวปาหลี ตามริมชายฝั่งทะเลปาหลีก็จะมีที่ไว้ให้คนถ่ายรูป แล้วก็ยังมีประติมากรรมทรายให้คนเข้ามาชมด้วย เขาแกะสลักได้สวยมากค่ะทุกคน ริมทะเลเลย ก็มีผู้คนมากมายเข้ามาถ่ายรูป
ตอนนี้
ก็เวลาประมาณสี่โมงแล้วผู้คนก็จะเริ่มทยอยมานั่งอยู่ตรงนี้รอดูพระอาทิตย์ตก บรรดาพ่อแม่ก็พาลูกเต้ามานั่งดูเรือมานั่งชมบรรยากาศ มานั่งดูวิวทิวทัศน์ นันจังเห็นแล้วดูแบบมีความสุขมาก มันแลดูอบอุ่นน่ะ หลังจากเราดูวิวทิวทัศน์ของทะเลแล้ว เราก็เดินมาดูประติมากรรมแกะสลักทราย ที่ปาหลีเขาเปิดให้ชมฟรีไม่ต้องเสียเงินเข้า นันจังยอมรับเลยคนที่เขาแกะสลักนี่มีความสามารถแบบสุดยอดมาก เก่งมาก แกะได้สวยมากค่ะ ก็มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไต้หวันเองเข้ามาดู นันจังก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยบ้านเราจะมีแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่านันจังไม่เคยเห็น สำหรับวันนี้นันจังก็เอาวิวทิวทัศน์มาฝากแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ